สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นแมปคอมกับน้องชาย
สวัสดีครับผมชื่อศาสตร์นะ ส่วนพี่ข้างๆชื่อว่ากาย
มันแหลกอะไรอ่ะ
มันแหลกไอ้โป๊บ้า
ตันกดตั้งร้านค้าก็กดขายตรงเนี้ย
โอ้ค้างอ่ะ
เงินมี 2,000 ไปทำอะไรดีน่ะ
ดูดูดูโอ้โห
เรามี
โคตรแบบโคตร
เงินเราก็ไปร้านค้านะ
โอ้อย่างแหลกอ่ะ
คนละร้านละคนละร้านละเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่
แค้นส่งที
ร้านตัวนี้เราก็จะซื้อบอร์ดแป๊บหนึ่งนะ
เด้ง ออกเด้งออกเลย ไม่ต้องเล่นแล้ว
อันนี้
ไม่ต้องสมัคร
เบนบอร์ดตัวนี้ละกันเนาะแพงๆเอาให้เงินหมดไปเลย
กระดาษยังอยู่ไหม โอเค ไปเอาโน้ตบุ๊กมา
โอ้โหเอาโน้ตบุ๊กมาเลย <laughs> power supply 1,000 วัตต์ โอ้ยอะไรอันนี้ อันนี้250 รอบนี้แบบของแม่งอาจจะแพงขึ้นสักนิดนึงนะแรมก็ไม่รู้อ่ะเอา
เอานี่มาเล่นแทนเลย Acer
โอ้โหมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย2 กิก
จะได้
128 216อันนี้600กว่า
แต่ก่อนรหัส
ลองซื้อดูว้าว
แม่งหาย
เงินหาย
รหัสแม่งหายหมดแม่งไม่ได้เพื่อนเพื่อนเกือบจะ200คนอยู่แล้วหายไปเหลือแค่3คนแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะถ้า
ไม่น่าเข้าไม่น่าไม่ออก
มันใช้ซิงค์ได้ไหมไม่รู้ขอใช้คุณเลือกก่อนละกัน
พูดอะไรวะไม่รู้เรื่อง
วาร์ปกลับบ้านเหมือนเดิมนะก็
เร็วๆช้าก็ช้าเหลือเกินอย่าแบตหมดเลย
แม่งแบบ ยังไงก็ไม่รู้แบบประกอบคอมแล้วแม่งโอ้โหเกมไม่โหลดด้วยซ้ำแบบ
โอ้มันก็แบบ
CPU โคตรตึงอ่ะ สีเหลืองเต็ม แกนพนาแกน H พนาโอ้โหแม่ง
เสร็จแล้วกับทางออก
บอร์ด A15 โอ้โห power supply ที่จ่ายไฟได้ 1,000 วัตต์
1,000 บาทแม่งมันระเบิด
บ้าการ์ดจอใส่ได้ตั้ง3ตัว
บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้ว
CPU เป็น อะไรอะ
เอเซ่แซ่
CPU คอย4คอย 4
CPU 42200
โอ้โหแพงนะเนี่ย แพงนะขอปิด CPU ไอ้นี่ก่อนแป๊บนึงนะ
แพ งอะไรแม่งโน้ตบุ๊กเปิดโคตรช้ามาแล้ว
ปิด แล้วก็พัดลมมันเป็นซิงค์เล็กๆ
แดงแก่ ก็มันมาก่อนที่คุณหาใจดีๆ
โอ้ เมาส์
จริงๆเลยครับรุ่นอันนี้รุ่นยาเมเต้นะครับเอาใช้กันทั้งบ้านทั้งเมืองคุณรู้ยังใช่แล้วผมคนจริงคุณเฉยๆผม
เรายังไม่รู้ว่า พูดซ้อนทำไม
มันช้า
ขาย
ฟังเสียงพัดลม
ใส่ชื่อ 3,220
เสียงพัดลมอย่างดัง
220เฮ้ย
เข้าระบบเพย์ที่ไม่ได้สมัคร
เฮ้ย ขายได้ดีเลย
เอา
ของแพงชัวร์ เอาเหมือนเดิมเราจะรอบนี้ขอซื้อซิงค์มาใส่แทนนะ เอาบอร์ด A15 เหมือนเดิมนะ A15 ก็ได้
ลงคลิปไป
What อันนี้ power supply 500 วัตต์ อันนี้ 1,000 วัตต์
เอาเข้าช้าจังเลย
เดี๋ยวเอาอันนี้ก็แล้วกันเผื่อมันขายได้แพงขึ้นสักหน่อย ตัวนี้ก็แล้วกันนะ เนาะ แรม4 กิก
นี่แหละสาเหตุทำไมชอบ
256
นี่แหละสาเหตุทำไมชอบทำคลิปในโน้ตบุ๊กพี่เพราะว่าโน้ตบุ๊กช้าโน้ตบุ๊กช้า
เฮ้ย คนดูเงินผมไม่พอ เอาตัวนี้ก่อน เอา4ตัว คนดูสอน4ตัวเลย แม่ อันนี้ซื้อไม่ได้เงินสดไม่พอแล้วคนดู เงินสดไม่พอ อย่าทุบ
เอากูหัวร้อนอ่ะ
เอาเพิ่มรายการ โอ้ย มันเป็นอะไรมันก็จะพังหมดเนี่ย
อะไร แม่งคออยู่แบบนี้นะ
เดี๋ยวขอใส่บอร์ด A15 แป๊บหนึ่งก็ เมาส์เวนนี่โอ้
ทำไมช้าจัง
แรม4 กิก
แล้วมันเข้าอะไรวะ
อู้การ์ดจอ <laughs> ไม่มีส่วนไหนใส่ พัดลม4ตัว
อะไรว่าเอออย่าโน้ตบุ๊กยิ่งเก่าอยู่
3 4 5ตัว จริงๆแล้วมาใส่ได้ 7-8 ตัวแล้วคนดูผมแค่ซื้อมาได้ไม่กี่ตัวเอง
7 8 9ไปล่ะ
โอ้โห <laughs> ไม่ได้รอบไป7 8 9 10 11เลยเหรอ
เออเป็ด7 8 9 10 11 12 13 14 15การตบมือมึงแปลกๆนะมึง
ว้าว เอาโอเคขายได้ดีเลยแบบมาก
เฮ้ยมันช้าจังวะอุ้ยนี่แหละทำไมกูไม่อยากอะไรเอเลีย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 
จุ สร้าง
เอ๊ะ ตาเข้า Google Chrome แล้ว
พี่ไม่อยากทำคลิปกับแกเลย ดูแบบนี้มันน่ารำคาญจริงเลย
น่ารำคาญอยู่แล้ว
ตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นคือตรงไหน
มันแปลว่าแก่อะ
มันแสดงว่ามันเอาคนแก่มาทำ
โอ้ยอันนี้มันก็โอ้ ไม่มีช่องสำหรับการใส่พัดลมดู อารมณ์โคตรเยอะอะไม่รู้เอามาทำหาอะไรเนี่ย CPU ใส่ไอ้นี่ได้ปะ ไม่ใส่ได้ซิง โอเค ดู
ภาษา
อารมณ์กี่ตัว 2 3 4 5 5 ตัว ใส่ได้5ตัว แป๊บหนึ่ง
มาแล้ว Roblox สมัครใหม่แม่ง
ออกจากเฉยๆดู นี่1 2 3 4ตัวไหนอีกอะ
โคมที่ไม่ได้ปิดทุกอย่างโอ้
ตรงไหนอะ ข้างบนเหรอ
อ่านไม่รู้เรื่อง
ไม่มี ใส่ได้5ตัวแต่ไม่รู้ว่าอีกตัวที่ไหนตัวไหนอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้ โอเค
เย้เบบี้ มาใส่ชื่อเลย
รอบนี้ขายได้ 4,480 ว้าว ว้าว 5,000 ว้าว ว้าว
ชีวอล
แบบสเต็ปผม
นี่มีตัวอะไรขาดหาย เดี๋ยวเอาใหม่ โอเคลงจะผ่านไหมเนาะ กูขอ
พัด
นะโมตัสสะว่าเขา
ลมไฟ LED ว่ะ
เย้ เย้กายสมัครได้แล้ว
ซิงโอเคคือ
ทีนี้จะไม่ต้องลำบากอะไรแล้ว
เงินไม่พอ
กายฟังนะมันจะได้ไม่ลำบากอะไรไงเพราะว่า
เงินไม่พอโอ้เสียดายเลยไม่ได้ซื้อซิงมาซื้อแต่ได้คูลเลอร์มา
แต่พูดได้โน้ตบุ๊กครั้งนั้น มาแบบ
โอ้
โอ้ยอะไรจะเยอะขนาดนั้น
แต่ผมจะใส่ตัวด้านล่าง LED อะไรไม่รู้เนี่ย
กำหนดเองนะกูกำหนดเอง
ไม่ได้เล่นหรอกซัน
ได้เล่นหรอกช้า
สมน้ำหน้า
เขาบอกให้กดเลยนะมันจะมีไฟล์ขยะ
ที่ได้ยินนี่ถึงกับลึกซึ้งและร้องไห้เลยทันที
ทำไมกดอะไร เดี๋ยวก็บอกว่าไปดูในโทรศัพท์ดิ คีย์บอร์ดที่ห้าง
เมาส์ gaming พังคนดู
ต้องยืมเมาส์น้องนะ
เมาส์ gaming ผมพังคนดูแม่ง
มัน ขาดเนาะ
สายขาดคนดูแม่ง
ต้องยืม
เพราะว่าที่มันพังเพราะว่ามันตึงเกินนะครับคนดูแบบ ผมได้6,400แล้วของที่อยู่ในตัวผมคืออะไรเนี่ย
มิสเตคโบบาจิโบบาบา
คุณดู
เฮ้ <laughs> อ้าวเร็วจังเว้ย
คุณดู
ปกั
โอ้7,100โอ้โห
ไม่เอา7,100 7,200ไหม
7,100คิดไปได้ยังไงก่อน มาซื้อตัวเดิมโอ้โหคอมมันเป็นอะไรคอมมันแหลกชิบหายเลยเนี่ย สงสัยต้องไปซื้อคอมมาใหม่แล้วเนี่ย
เกม League of Legends
คอมจริงๆเนี่ยแหละไม่ใช่คอมในเกม
ไม่ใช่ว่าแม่ง นั่นไงมันดาวน์โหลดไม่ได้เพราะว่า มันมีอยู่แล้ว
โอเค
เอาแล้วกดโอ้
216 กิกอันนี้2,000เหรออันนี้การ์ดจอ RTX 40 แปด
เฮ้ยดาวน์โหลดเร็วๆดิ
เงินสด เฮ้ย เน็ต
เร็วๆอยากเล่นเกมแล้
คนดูเน็ตผมเอา
ว
โอ้
เอ้ย
เน็ต
เอ
ดีเกิน้อ่ะ
ย ยี่
เน็ตผมดีเกินน่ะ หมดเวลาแล้วคงไม่ได้เล่นตลอดไปโอ้ยมันหลุดอะไรนักหนากับเน็ตเนี่ย ไม่ได้เล่นแล้วไม่ได้ประกอบคอมแล้วเนี่ยแบบโอ้โหซื้อมันตั้งเยอะแยะเนี่ยเงินลดไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย
เน็ตหลุดตาม
เรียบร้อย Wi-Fi เป็นกากบาทแฮะ <laughs> เรียบร้อยพอแค่นี้นะไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย